กว่ามนุษย์จะหลุดจากบ่วงคือรู้อริยสัจ เมื่อจมกามตามปกติ ภิกษุทั้งหลาย เจ้าสวนผักมิได้ปลูกผักด้วยคิดว่า เนื้อในป่าทั้งหลายจะได้กินผักที่เราปลูกนี้แล้ว จะได้มีอายุยืน รูปร่างสวยงาม มีชีวิตอยู่ได้ยาวนาน ดังนี้ แต่ได้คิดดังนี้ว่า เนื้อในป่าทั้งหลายจะเข้ามาสู่สวนผักอันเราปลูกแล้วกินอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้ามากินอยู่อย่างลืมตัวจักถึงซึ่งความเลินเล่อ ครั้นเลินเล่ออยู่จักถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วจักเป็นสัตว์ที่เราพึงกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บรรดาเนื้อทั้งหลายฝูงเนื้อพวกที่หนึ่งได้เข้าไปสู่สวนผักที่ชาวสวนผักปลูกไว้ กินอยู่อย่างลืมตัว เมื่อเข้าไปกินอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความเลินเล่อ ครั้นเลินเล่อแล้วก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วก็เป็นสัตว์ที่เจ้าของสวนผักพึงกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล ฝูงเนื้อพวกที่หนึ่งเหล่านั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือแห่งเจ้าของสวนผัก ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งได้เข้าไปสู่โลกามิตรเหล่าโนน ซึ่งเป็นเหมือนกับสวนผักอันมารปลูกไว้ บริโภคอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความมัวเมา ครั้นมัวเมาอยู่ก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทอยู่ก็เป็นผู้ที่มารพึงกระทำได้ตามความพอใจในโลกามิตรซึ่งเป็นเหมือนกับสวนผักแห่งมารนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนี้จึงไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่หนึ่งนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้มีเพื่อให้รู้เนื้อความนั้น คำว่าสวนผักนั้นเป็นชื่อแห่งกามคุณทั้งห้า คำว่าเจ้าของสวนผักนั้นเป็นชื่อของมารผู้มีบาป คำว่าพวกพ้องของเจ้าของสวนผักนั้นเป็นชื่อของบริษัทแห่งมาร คำว่าฝูงเนื้อนั้นเป็นชื่อของสมณพราหมณ์ทั้งหลาย เมื่อจมกามครั้งที่สอง ภิกษุทั้งหลาย เนื้อพวกที่สองมาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราเว้นการกินผัก ซึ่งเป็นโภชนะอันตรายเหล่านี้โดยประการทั้งปวงเสีย เข้าไปอยู่ในราวป่ากันเถิด ดังนี้ เนื้อเหล่านั้นเว้นการกินผัก ซึ่งเป็นโภชนะอันตรายเหล่านั้นโดยประการทั้งปวง แล้วเข้าไปอยู่ในราวป่าแล้ว ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน เป็นเวลาที่หมดหญ้าและน้ำ ร่างกายก็ถึงซึ่งความซูบผอมอย่างยิ่ง เมื่อมีร่างกายสู้ผอมอย่างยิ่งกำลังอันแกล้วกล้าก็หมดไป เมื่อกำลังอันแกล้วกล้าหมดไปก็ย้อนกลับมาสู่ถิ่นแห่งสวนผัก ที่เจ้าของสวนผักปลูกไว้อีก ฝูงเนื้อเหล่านั้นได้เข้าไปกินผักในสวนผักอย่างลืมตัว เมื่อเข้าไปกินอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อเลินเล่อก็ถึงซึ่งความประมาท เมื่อประมาทก็เป็นสัตว์ที่เจ้าของสวนผักกระทำได้ตามความพอใจในสวนผักนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล ฝูงเนื้อพวกที่สองนั้นก็ไม่พ้นไปจากกำมือแห่งเจ้าของสวนผัก ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์จำพวกที่สองมาคิดกันว่า ถ้ากระไรเราเว้นจากโลกามิตรซึ่งเป็นเสมือนการบริโภคเหยื่อโดยประการทั้งปวงเสีย เว้นจากโภชนะอันตราย แล้วเข้าไปอาศัยอยู่ในราวป่ากันเถิดดังนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นเว้นจากโลกามิตร อันเป็นเสมือนการบริโภคเหยื่อโดยประการทั้งปวง เว้นโภชนะอันตรายพากันเข้าไปอยู่ในราวป่าแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้มีผักสากะเป็นภักษาบ้าง มีผักสามากะเป็นภักษาบ้าง มีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง มีเปลือกไม้เป็นภักษาบ้าง มีสาหร่ายเป็นภักษาบ้าง มีรำเป็นภักษาบ้าง มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มีเมล็ดผักกาดเป็นภักษาบ้าง มีหญ้าเป็นภักษาบ้าง มีโคไมเป็นภักษาบ้าง มีเง่าไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหาร ยังอัตภาพให้เป็นไป เป็นผู้บริโภคผลตามที่มีอยู่โดยธรรมชาติ ครั้นถึงเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน เป็นเวลาที่หมดผักหมดหญ้าหมดน้ำ ร่างกายก็ถึงซึ่งความสู้ผอมอย่างยิ่ง เมื่อมีร่างกายสู้ผอมอย่างยิ่งกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงหมดไปเจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมก็ย้อนกลับมาหาโลกามิตร ซึ่งเป็นเสมือนกับสวนผักอันมารปลูกไว้เหล่านั้นอีก สมณพราหมณ์เหล่านั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัว ครั้นเข้าไปบริโภคอยู่อย่างลืมตัวก็ถึงซึ่งความมัวเมา ครั้นมัวเมาอยู่ก็ถึงซึ่งความประมาท ครั้นประมาทแล้วก็เป็นผู้ที่มารพึงกระทำได้ตามความพอใจ ในโลกามิตรอันเป็นเสมือนสวนผักของมารนั้น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์แม้พวกที่สองนี้ก็ไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สองนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สองนั้นฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเฉไปติดบ่วงทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายฝูงเนื้อพวกที่สามมาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักของเจ้าของผักนั้น ครั้นอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆสวนผักนั้นแล้ว ก็ไม่เข้าไปกินผักอย่างลืมตัว เมื่อไม่เข้าไปกินอย่างลืมตัวอยู่ ก็ไม่ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่ออยู่ ก็ถึงซึ่งความไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาท ก็ไม่เป็นสัตว์ที่ใครๆจะพึงทำอะไรๆได้ตามความพอใจในสวนผักของเจ้าของผักนั้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดแก่เจ้าของสวนผักกับบริวารเหล่านั้นว่า ฝูงเนื้อพวกที่สามเหล่านี้คงจะมีเล่ห์เหลี่ยม กลโกง เหมือนมีฤทธิ์เป็นแน่ ฝูงเนื้อพวกที่สามนี้คงจะเป็นสัตว์พิเศษชนิดอื่นเป็นแน่ มันจึงมากินผักที่เราปลูกนี้ได้ และเราก็ไม่เข้าใจการมาการไปของมัน ถ้ากระไรเราพึงล้อมซึ่งที่นั้นโดยรอบ ด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลาย เราคงจะได้เห็นที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สาม อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากินดังนี้ ชนเหล่านั้นได้ทำการล้อมพื้นที่ปลูกผักนั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิด ทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เจ้าของสวนผักและบริวารก็หาพบที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สาม อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากิน ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล ฝูงเนื้อแม้พวกที่สามนั้นไม่พ้นไปจากกำมือของเจ้าของสวนผัก ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์จำพวกที่สาม มาคิดกันว่า ถ้ากระไรเราจะอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้ๆโลกามิตร ซึ่งเปรียบเสมือนสวนผักของมาร ครั้นอาศัยอยู่ในที่ซุ่มซ่อนนั้นแล้ว จักไม่เข้าไปบริโภคโลกามิตร อันเป็นเสมือนสวนผักแห่งมารนั้นอย่างลืมตัว ครั้นไม่เข้าไปบริโภคอย่างลืมตัวอยู่ ก็ไม่ถึงซึ่งความมัวเมา เมื่อไม่มัวเมาอยู่ ก็ไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทอยู่ ก็เป็นผู้ที่มารจะพึงกระทำตามความพอใจไม่ได้ อยู่ในโลกามิตร อันเป็นเสมือนสวนผักแห่งมารนั้น ดังนี้ ก็แต่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นได้เป็นผู้มีทิฏฐิขึ้นมาแล้วอย่างนี้ว่า โลกเที่ยง ดังนี้บ้าง ว่าโลกไม่เที่ยง ดังนี้บ้าง ว่าโลกมีที่สุด ดังนี้บ้าง ว่าโลกไม่มีที่สุด ดังนี้บ้าง ว่าชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ดังนี้บ้าง ว่าชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่น ดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก ดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก ดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มีดังนี้บ้าง ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หาไม่ได้ไม่มีอีกก็หาไม่ได้ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แลสมณพราหมณ์แม้พวกที่สามนี้ก็ไม่พ้นไปจากอิทธานุภาพแห่งมาร ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สามนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สามนั้นฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อพ้นจากบ่วง ภิกษุทั้งหลาย ฝูงเนื้อพวกที่สี่มาคิดกันว่า ถ้าอย่างไรเราอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งเจ้าของสวนผักและบริวารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งเจ้าของสวนผักและบริวารไปไม่ถึงจะไม่ลืมตัวเข้าไปกินผัก ที่เจ้าของสวนผักปลูก จะไม่ถึงซึ่งความเลินเล่อ เมื่อไม่เลินเล่อจักไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้วก็ไม่เป็นสัตว์ที่ใครๆพึงทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจ ในสวนผักของเจ้าของผักนั้น ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เจ้าของสวนผักกับบริวารเหล่านั้นว่า ฝูงเนื้อพวกที่สี่เหล่านี้คงจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเหมือนมีฤทธิ์เป็นแน่ ฝูงเนื้อพวกที่สี่นี้คงจะเป็นสัตว์พิเศษชนิดอื่นเป็นแน่ มันจึงมากินผักที่เราปลูกนี้ได้ และเราก็ไม่เข้าใจการมาการไปของมัน ถ้ากระไรเราพึงล้อมซึ่งที่นั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลาย เราคงจะได้เห็นที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สี่ อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากินดังนี้ ชนเหล่านั้นได้ทำการล้อมพื้นที่ปลูกผักนั้นโดยรอบด้วยเครื่องล้อมชนิดทันทวาคุระใหญ่ๆทั้งหลายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เจ้าของสวนผักและบริวารไม่ได้พบที่ซุ่มซ่อนของฝูงเนื้อพวกที่สี่ อันเป็นที่ซึ่งมันแอบเข้ามากิน ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เจ้าของสวนผักและบริวารว่า ถ้าเราทำฝูงเนื้อพวกที่สี่ให้แตกตื่นแล้วมันก็จะทำให้ฝูงอื่นแตกตื่นด้วย ด้วยการทำอย่างนี้ฝูงเนื้อทั้งปวงก็เริดร้างไปจากผักที่เราปลูกไว้ ถ้ากระไรเราพึงทำความพยายามเจาะจงแก่เนื้อพวกที่สี่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เจ้าของสวนผักและบริวารได้ทำความพยายามเจาะจงแก่ฝูงเนื้อพวกที่สี่แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แลฝูงเนื้อพวกที่สี่นั้นก็พ้นไปจากกำมือของเจ้าของสวนผัก ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกที่สี่มาคิดกันว่า ถ้ากระไรเราอาศัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ในที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึง ครั้นอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ในที่นั้นแล้วจะไม่ลืมตัวเข้าไปบริโภคโลกามิตร ซึ่งเป็นเสมือนสวนผักที่มารปลูกไว้ เมื่อไม่ลืมตัวเข้าไปกินก็ไม่ถึงซึ่งความมัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ถึงซึ่งความประมาท เมื่อไม่ประมาทก็จักเป็นผู้ที่มารไม่ทำอะไรอะไรได้ตามความพอใจในโลกามิตร ซึ่งเป็นเสมือนสวนผักที่มารปลูกไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แล สมณพราหมณ์พวกที่สี่นี้ก็พ้นไปจากอิทธานุภาพของมาร ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สี่นี้ว่ามีอุปมาเหมือนฝูงเนื้อพวกที่สี่นั้นฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ที่ซึ่งมารและบริวารของมารไปไม่ถึงนั้นเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงเข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอดไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักษุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ต่อไปนี้ได้ตรัสถึงการบรรลุทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ว่าเป็นที่ซึ่งมารไปไม่ถึง โดยในเดียวกันกับการบรรลุปฐมฌานเป็นลำดับไป จนกระทั่งถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ โดยข้อความสืบต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ยิ่งไปกว่านั้นอีก ภิกษุก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ และเพราะเห็นแล้วด้วยปัญญา อาสวะทั้งหลายของเธอก็สิ้นไปรอบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้ทำมารให้เป็นผู้ตาบอด ไม่มีร่องรอย กำจัดเสียแล้วซึ่งจักษุแห่งมาร ไปแล้วสู่ที่ซึ่งมารผู้มีบาปมองไม่เห็น ได้ข้ามแล้วซึ่งตัณหาในโลก ดังนี้แล ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สอง อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ยี่สิบหก ถึงหน้าที่สามสิบสาม